สำหรับตอนนี้ก็เรียกว่ามีงานมอเตอร์โชว์อยู่
ใช่ค่ะ
อ่ะไปที่นั่นกันได้ไปลองจับลองสัมผัส แล้วก็สอบถามกันได้ หรือว่าหลังจากงานมอเตอร์โชว์แล้วนั้นก็ยังสามารถไปที่ศูนย์ต่างๆได้อ่า
ค่ะ ค่ะอา บอกเลยว่าสามารถไปทดลองขับนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของได้เพราะราคาเนี่ยสมเหตุสมผลแล้วก็เบาๆมากเลยค่ะ
อืม ใช่ แต่วันนี้ต้องขอบคุณเขามากๆนะฮะที่
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
อำนวยความสะดวกให้กับเราทั้งสองคนแต่ตอนนี้เราสองคนเนี่ยพร้อมแล้วนะฮะที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมร่วมเข้าสู่บรรยากาศของงานประกาศรางวัล
ค่ะ ค่ะ
คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด
ค่ะ
นี่หลายคนยืนรออยู่แล้ว ลุ้นกันมาตลอดว่า เอ๊ะสำหรับปีนี้นั้นใครนะฮะที่จะเป็นผู้คว้ารางวัลอันทรงเกียรติของเราไปครองเออ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชน และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ครับผม
ที่มาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นที่ สิบเจ็ด ปีที่ สิบเจ็ด แล้ว
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มเนาะจากหนังสือพิมพ์มาเป็นออนไลน์
ครับ อ่า ใช่ครับผม
ค่ะ
ซึ่งทุกคนนั้นนะฮะก็ยังสามารถนะครับร่วมติดตามบรรยากาศของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้ได้
ค่ะ
เรียกว่าผ่านช่องทางออนไลน์แบบจัดเต็มเลยทีเดียว
ค่ะไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์นะคะผ่านเพจคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ
ครับ
เพจคมชัดลึกค่ะ แล้วก็ TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube ของเราด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ นอกจากนี้นะฮะคนไหนที่อยากจะได้ภาพแบบ Exclusive อยากจะรู้ว่าคนบันเทิงที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยเขามีเอ่อเขาเรียกว่าได้เซฮายยังไงบ้าง ตั้งแต่เริ่มการแต่งตัวหรือว่าเรื่องของการดูพรมแดงรวมถึงประกาศรางวัลเนี่ยสามารถดูได้ผ่านซูมของเรานี
ค่ะ ใช่ ผ่านซูมของเรานะคะ
่
ก็จะมีแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนที่อยากจะมาอัปเดตของเราเนี่ยก็สามารถดูได้
ครับ อ่า
แต่คุณขาวันนี้ต้องต้องบอกธีมนิดนึง
ครับผม อ่าธีมของเขาคืออะไรฮะคุณ
ดูการแต่งตัวดิฉันก่อน
ทำไมครับ
ยังไง
สวยงามมากวันนี้คุณคุณหรูหรามากเขาเรียกว่าธีม
อ่ะขอบคุณค่ะ
street fashion อ่า
ใช่ธีม street fashion นะคะ
ครับ
ชุดดิฉันเก๋ๆค่ะ จากคุณโตลบูติกนะคะ
เก๋ๆเก๋ไก๋ เอ
เออ
ออ่าจัดเต็มมีโฆษณาด้วยในตัว
เออ นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเบาแล้วค่ะ
<laughs> ฮะ ครับ
คุณผู้ชมค่ะ
อ่า
แต่ว่ามีคนที่มากมายกว่าเราอีกมากมาย
ต้องบอกว่าเหล่าทัพดาราศิลปินวันนี้นะฮะที่มาเดินร่วมพรมแดงในวันนี้เนี่ยเขาจัดเต็มจัดหนักกว่าเราจริงๆเลยทีเดียว
เสื้อผ้า เออ ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนตอนนี้ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับก็
ค่ะ
ยังสามารถร่วมกิจกรรมเราได้อีกช่องทางก็คือร่วมการติดแฮชแท็ก
ใช
นี่คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเจ็ด
่ ครั้งที่สิบเจ็ด อ่า
ใช่แล้วก็ไปร่วมรุ้นกันว่าใครนั้นนะฮะที่จะได้คว้ารางวัลอันทรงเกียรติของเราไปครอง ซึ่งแน่นอนว่าการประกาศรางวัลในครั้งนี้นะฮะมีทั้งหมดสี่สาขาด้วยกันหลักๆใหญ่ๆเลยคุณปูนมีอะไรบ้างฮะ
ใช่ ต้อง ต้องบอกว่า สี่ สาขาหลักๆใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์ซีรีส์นะคะ
อ่าครับ อ่า
รวมถึง Popular Vote
ครับ
เป็นการขับเคี่ยวแบบขับเคี่ยวกันมายาวนานอ้อ
ขับเคี่ยวมากอืมใครจะได้หลายคนบอกว่าเอ๊ะ Popular Vote เนี่ยเราร่วมโหวตไปเยอะมากเลยทีเดียวใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลนั้นไปครองอ่า
ใช่ และที่สิ่งสำคัญนะคะ วันนี้บอกโชว์เปิดของเราก็ไม่เบาเหมือนกัน
จ้ะ ฮะ ยังไงครับเพราะเขาตัวหนักอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ ก็คือมีหนุ่มๆนะคะจากบ้าน
<laughs> ครับ
Star Hunter ค่ะที่มาร่วมเปิดโชว์ของเราคุณขา
ว้าว
มีใครบ้าง
นอกจากร่วมเปิดโชว์แล้วเนี่ยเขายังมีบทเพลงนะครับที่